สวัสดีครับอยู่กับช่างบิ๊กติดกล้องนะครับพันนี้พามาทดสอบกล้องกันนอกสถานที่นะครับ ตัวที่เราจะทำการทดสอบรีวิวนั่นก็คือกล้อง WizColor ของทาง Dahua นะครับ ก็กล้องนี้เนี่ยเขาสรรพคุณเขาคือภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะเอากล้องไปติดไว้ที่ไหนเนี่ยคือกล้องอะยังไงก็ได้ภาพเราก็สามารถจะได้ภาพที่เป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ ทีนี้เทคโนโลยีมันจะทำยังไงจริงๆอะผมเคยรีวิวกล้องตัวนี้ไปแล้ว ทีนี้อยากให้เห็นภาพกันอีกนิดนึงว่าเฮ้ยของ Dahua เนี่ยที่ผ่านมาประมาณ สิบ กว่าปีเนี่ยมันมีกล้องตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น เอส เอฟ หนึ่งสองห้า ก็ตามนะครับ หรือรุ่นที่ขยับขึ้นมานิดนึงเนี่ยเป็นรุ่น Full Color เนี่ยแล้วก็รุ่นปัจจุบันเนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีกลางคืนที่เป็นภาพสีแบบ WizColor เนี่ยภาพแตกต่างกันยังไง ทีนี้ผมเอากล้องทั้ง สาม ตัวเนี่ยมาทดลองพร้อมกันเลยในสถานที่ที่ที่เดียวกันสภาพแสงใกล้เคียงกันค่อนข้างจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย ทีนี้ก็ทำการ set up ไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเกือบจะหกโมงแล้วพระอาทิตย์กำลังเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเราจะรอจะถึงทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ยดูว่าภาพที่มืดเนี่ยเราจะได้ภาพแบบไหนนะครับก็ฝากติดตามชมต่อได้ในคลิปเลยครับ โอเคครับก่อนที่จะไปดูภาพ footage นะครับระหว่างกลางวันกลางคืนแล้วก็เทียบกันทั้ง สาม ตัวเนี่ยเราก็มาเล่าของสเปคก่อนตัวตัวสเปคของกล้อง WizColor ตัวนี้เนี่ยลองเล่าให้ให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันก็จะเป็นรุ่น ไอ พี ซี เอช เอฟ ดับเบิลยู สองสี่สี่เก้า เอ็ม ขีด S ขีด B ขีด Pro นะครับก็จะเป็นกล้อง สี่ ล้านของ WizColor ที่เป็นเลนส์แบบ Fix Focal นะครับแล้วก็เป็น WizSense ในตัวด้วยนะครับในนี้นอกเหนือจากเรื่องของงานกลางคืนเนี่ยเขาก็มีเรื่องของ เอ ไอ ไอ เอส พี เซนเซอร์รับแสงเนี่ยขนาดถึงหนึ่งทับ หนึ่งจุดแปด เลยนะครับก็คือว่าได้เลนส์ที่เซนเซอร์ที่ใหญ่มาก แล้วก็รูรับแสงกว้างถึง หนึ่งจุดศูนย์ f หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับก็ใหญ่มากแล้วก็มี เอส เอ็ม ดี มี Parameter Protection มี Smart Codec ต่างๆนะครับก็เป็นสเปคที่เป็นกล้องสเปคตัวบนและสูงๆเลยนะครับทีนี้เรามาเทียบกับกล้องอะไรบ้าง ตัวแรกของเราครับก็เป็นกล้องรุ่นเริ่มต้นเลยของทาง Dahua นะครับแล้วก็ออก product มาแล้วประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วนะครับก็เป็นรุ่น ดี เอช เอส เอฟ หนึ่งสองห้า นะครับเป็นกล้องรุ่นมาตรฐานของทาง Dahua เลยที่ที่เป็นกล้อง ไอ พี Camera นะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านเมกะพิกเซล ภาพกลางคืนเนี่ยให้แสงแบบ ไอ อาร์ นะครับแบบอินฟราเรดนะครับไกลได้ถึง สามสิบ เมตรนะครับอื่นๆก็จะเป็นตัวเนี้ยที่ผมมาทดลองก็จะเป็นกล้องที่เป็นเลนส์ สองจุดแปด นะครับจะเป็นเป็นเลนส์ที่กว้างนิดนึงนะครับแล้วก็กันน้ำกันฝน ไอ พี หกสิบเจ็ด สเปคเริ่มต้นทั่วๆไปนะครับถัดมาอีกตัวหนึ่ง เทียบเคียงกันคือก่อนหน้านี้ทาง Dahua ก็มีเทคโนโลยีกลางคืนเหมือนกันที่เป็น Full Color นะครับตัวนี้ผมก็มาทดลองด้วยเหมือนกันนะครับชื่อรุ่นของเขาก็คือ ไอ พี ซี เอช เอฟ ดับเบิลยู สองสองสามเก้า เอส เอส เอ แอล อี ดี เอส สอง นะครับก็เป็นกล้องรุ่นมาตรฐาน สองล้านเมกะพิกเซลนะครับมีเทคโนโลยี Full Color มี Wide Dynamic Range ไอ พี หกสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกล้องทั้งสามตัวทีนี้โอเคผม set up ยังไงบ้างนะครับก็พอฟังสเปคเหมือนตรงนี้แล้วเนี่ยไอตัว WizSense เนี่ยอาจจะมีความละเอียดเยอะกว่าชาวบ้านครับเป็น สี่ล้านเมกะพิกเซลนะทีนี้ผมเลยจูนทุกๆตัวเนี่ยให้ให้ให้ส่งภาพมาบันทึกเนี่ยเป็นแบบ สองล้านเมกะพิกเซลนะครับบันทึกลงเครื่อง เอ็น วี อาร์ ของของทาง Dahua ด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะได้เท่าๆกันเซตตัว bitrate เท่ากันเซตตัว frame rate เท่ากันเซตตัวทุกอย่างใกล้เคียงกันหมดนะครับก็ทีนี้เราจะวัดกันที่ภาพตรงๆแล้วว่าภาพที่ได้เนี่ยคุณภาพภาพต่างกันแค่ไหนก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีฟุตสำหรับงานติดตั้งอีกทีนึงแล้วกันว่าไอ้เสาต้นนั้นอาจจะเป็นยังไงติดตั้งยังไงผมทดลองยังไงแล้วก็มีน้องที่เป็นแขกรับเชิญของเราเหมือนเดิมครับน้องตัวตุ๊กตาไดโนเสาร์สีเหลืองนะก็ยังเป็นแขกรับเชิญของเราเหมือนกันผมกำลังเก็บภาพกลางวันละตอนนี้กำลังโพเพอยู่เดี๋ยวรอภาพมืดๆกลางคืนอีกทีนึงแล้วก็พอเห็นภาพปุ๊บเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังอีกกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าจะเป็นภาพเป็นยังไงโอเคติดตามชมต่อในคลิปครับ ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณหกโมงสิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้ค่อนข้างจะมืดแล้วนะ แล้วก็พอดีภาพที่ตัวอย่างที่ผมไปเห็นจากตัวกล้องแล้วเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าแตกต่างกันชัดเจนครับ ผมจะเล่าจากตัวอินฟราเรดก่อนเนาะ จริงๆอินฟราเรดนะมันยังมันก็ยังไม่มืดซะทีเดียวนะครับ แต่เท่าที่เห็นรายละเอียดแล้วแน่ๆแล้วเนี่ยภาพสีของอินฟราเรดณตอนนี้เนี่ย อาจจะมีน้อยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มุมภาพขอบภาพค่อนข้างที่จะ ไม่ชัดเจนนะจะมีความฟ้าๆฟุ้งๆหน่อยนะครับ ก็เป็นไปตามเทคโนโลยีที่มันเป็นรุ่นเก่านะครับ แล้วก็เรื่องของภาพกลางคืนเขาก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งขยับมาการอัปเกรดมาเป็นรุ่นที่เป็น Full Color เนี่ย ภาพกลางคืนเริ่มสีสันเริ่มชัดเจนขึ้นสวยขึ้นนะครับ น้อง Stand In ของเราที่เป็นสีเหลืองเนี่ยก็ยังสีสันชัดเจน ก็จะมีภาพ dynamic ที่เป็นส่วนที่เป็นสีแล้วก็ส่วนที่เป็นเงามืดเนี่ยก็ยังเข้มเข้มข้นอยู่ ถัดมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น WizColor ของเรานะครับที่เป็นพระเอกของเราวันนี้เนี่ยทำได้ดีถ้าเทียบเทียบเทียบเคียงกับทั้งทั้งสามตัวเนี่ยตัวนี้ก็จะได้ภาพที่เป็น smooth สมจริงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเงามืดต่างๆ ในกอกอไม้เนี่ยหรือว่าในพุ่มหญ้าอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าถ้าเราดูจาก full color เปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะเห็นว่า full color ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความเข้มความดำของตัว เงาภาพเงาของต้นไม้เงาอะไรอยู่ แต่ถ้าเป็นของ WizColor แล้วเนี่ยเขาจะได้ความกระจ่างได้รายละเอียดในเงาภาพด้วยนะครับ ก็ตรงเนี้ยถ้าเราปล่อยให้มันมืดยิ่งกว่านี้เราจะได้เห็นข้อแตกต่างเยอะยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ก็ผมก็เลยมาสรุปจบตรงนี้ก่อน คิดว่าถ้าไปต่อไปมืดไปวันนี้ก็ยิ่งเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะมีฟุตตามมาให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าท่านใดข้องใจอยู่ว่าเอ๊จะไปเทคโนโลยีตัวไหนดีนะครับสำหรับภาพกลางคืนเราอยากได้กล้องที่ไปติดมุมบ้านเราหรือว่ามุมโรงงานเราหรือมุมต่างๆ เราเนี่ยที่มีค่อนข้างความความมืดค่อนข้างเยอะนะครับไม่มีได้มีไฟให้ทางเนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าต้องเป็นเทคโนโลยีที่เป็น WizColor ของทาง Dahua นะครับว่าจะได้รายละเอียดได้คุณได้คุณภาพภาพแบบนี้เลยที่ท่านเห็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ ว่าเรื่องของภาพกลางคืนกับเทคโนโลยีกลางคืนของ WizColor เนี่ยของทาง Dahua เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับโอเค พูดมาถึงตรงนี้แล้วถ้าท่านใดสนใจ solution แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเรามาได้เลยครับ ทางไลน์แอดของเราครับ แอท ไซน์ BeeNAS นะครับแล้วก็รวมถึงเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้ นอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ย BeeNAS ก็มีบริการ service survey หน้างานด้วยนะครับ ก็คือถ้าท่านใดมี solution อยากจะได้เรื่องของกล้องวงจรปิด เรื่อง เอ็น เอส Storage เรื่องของ Network ก็ตามเนี่ยทาง BeeNAS ก็มีบริการตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งหน้างานให้ แล้วก็เรื่องของสอนการใช้งาน เราไม่ทิ้งลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ถัดมาเรื่อง ช่องทางติดต่อถัดไปนะครับ เรื่องของ Facebook ของเราครับ BeeNAS เน็ตก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะกันนะครับ ถัดมาช่อง YouTube เช่นเดียวกันครับ กดไลค์กด Subscribe มีคำถามอยากถามในคลิปถามราคาถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ยินดีที่จะเข้าไปตอบไว้ทุกคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ